วันนี้พาคุณมาที่คยา เริ่มต้นการเดินทางเพื่อตามรอยพระพุทธศาสดานะ การเดินทางในอินเดียครั้งนี้เราใช้บริการของบริษัท Operation Thai Travel ครับ ค่าบริการก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้เดินทาง ซึ่งยิ่งมาเยอะยิ่งจ่ายน้อย แล้วก็สามารถเลือกวันในการเดินทางได้เองอีกด้วยครับ ในราคานี้รวมค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าพาหนะ ค่าผ่านประตูสถานที่ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พักแรกฮะ คือ Bodhgaya Regency โอ้ ที่พักในคืนแรกของเรา เราจะเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆทุกคืนนะ เข้ามาดูในนี้ฮะ เออ ดีนะ มีที่ฉีดก้นด้วยนะ โอเค นี่ เราจะเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆแต่ละวันก็จะเปลี่ยนเมืองในการนอนไปเรื่อยๆนะฮะ เมืองแรกตอนนี้เราอยู่เมืองคยาฮะ รัฐพิฐาน แอร์อย่างนี้ เคยเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เครื่องอยู่ข้างนอก ตัวเสียบอยู่ข้างใน นี่ นี่ น้ำขวด สองขวด โอเค มีตู้เย็นด้วยเหรอ เนี่ยตู้เย็นไม่มีน้ำขวดนะจ๊ะ โอเค เขาให้เราสิบนาที เมื่อกี้ เราให้เราไปต่อเพื่อไปกินข้าวฮะเดี๋ยวเราไปกินอาหารเนี่ยทานทานข้าวกันที่ไทยรีสอร์ท
คนไทยทำทำอาหารนะ
คนไทยทำเหรอฮะ
อ่าใช่ครับ <laughs> คนไทยเป็น
อ๋อ
manager เป็น
อ๋อ
ห้องครัวเอ่อสองคน
อ่าเนี่ย Thai spicy food Thai spicy นะเป็นอาหารไทยนะ อืม ว้าว เยี่ยม เยี่ยมเลยครับ ไปตักข้าวผัดดีกว่า ว้าว กับข้าวตั้งใจเลยนะ กับข้าวตั้งใจทำเลย Thank you very much. ตุกตุกอินเดียฮะ ตุกตุกอินเดีย รู้สึกจะเครื่องไฟฟ้าด้วยนะ Yeah, it's a dinner at Thai spicy seafood นะ เรากลับมากินที่ร้านเดิมเมื่อกินตอนกลางวันนะฮะ ต้มยำกุ้ง แล้วก็ไม่ใช่กุ้งแบบว่าเอาแอะนะ The big one.
ผัดผักรวม เต็มสำรับ
สองคน สองคนกับข้าวสี่อย่าง
ไม่ย่อยอ่ะ อืม
เป็นไง
อร่อยเลย รสชาติมาทางผัดซีอิ๊วอ่ะ
อืมจริงเหรอ
อืม รสชาติมาทางผัดซีอิ๊วแต่ไม่มีเส้น รส อืม อาหารเช้านะ Bodhgaya Regency ฮะ มองไปทั้งหมดก็หน้าตาคล้ายๆ จะมีไข่มา เสิร์ฟให้อะไรอย่างนี้ฮะ
This also okay.
โอเค แต่มีอันนี้ฮะ อันนี้แปลกมากมันแยกส่วนกันมาอยู่ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง
Good. सब खाया mix करते कर।
Both mix ถั่วงอก baby ยัง แบบ first day แล้วก็ is is it peanut
Yeah.
กระเทียม and a bit thick น้ำตาล ซอสปรุงรสที่หมูปรุงแล้ว Thank you.
Like Thailand papaya salad.
Yeah, yeah. Thank you. อืม อร่อย ยำกรอบๆมีเส้น แล้วมีถุงไหนด้วย แล้วอร่อย อ๋อ มันเป็นก็เป็นทำเป็นพ็อกเก็ตอย่างนี้นะฮะ Butter crunchy โอ้ยก็อร่อยดิ
<laughs> จริง
นี่ก็อร่อย
तो आपको लंच तक तो बहुत
और वहाँ जहाँ लंच करवा रहे थे, लंच वाला प्लेट तो रोज है ना, जिसमें खा रहा था।
อืม
อร่อย
อร่อยมาก อืม
Box
เฮ้ย มันเจ๋งยิ้มเจ๋งเลย เจ๋งเลย ลองไหม
อืม
นะ
เยี่ยม
เยี่ยมมากฮะ อะไรนะลืมไปแล้วตุริปาร์ตี้
ปุริ
Good morning ครับ
เลยค่ะ
อ่า Good morning ครับสวัสดีครับ
สบายดีไหม
อร่อย
ก็โอเค <laughs> ก็โอเค
Very good.